สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เทรดสั้นวันนี้นะครับ วันนี้วันที่แปดนะแปด เมษาแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วช่วงนี้มันไม่ได้มีข่าวอะไรแรงนะ มันไม่มีข่าวแรงแต่เป็นช่วงตลาดผันผวนหนักเลย เพราะมันเป็นช่วงของ ข่าวระดับโลกอะนะครับ มันไม่ใช่ฉากข่าวแบบ speak ขำๆแบบแบบ ขึ้นแท่น speak บอกตัวเลขนู่นนี่นั่น แต่มันคือเรื่องของนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหม เกี่ยวกับเศรษฐกิจภาพใหญ่เลย เกี่ยวกับเรื่องของภาษีกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสงครามการค้า ซึ่ง อ่าจริงๆไม่ต้องไปตามข่าวมากก็ได้จริงๆนะ แต่ถ้าเราจะดูmegatrend จริงๆอ่ะให้เราดูของนโยบายดีกว่าของภาพใหญ่ ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่ามันจะสวิงวันสองวันจบนะ มันคือ megatrend เข้าใจปะมันจะบอกได้เลยว่าในอนาคตอย่างเงี้ยดอลลาร์มีแนวโน้มจะอ่อนหรือจะแข็งในภาพใหญ่เลยอะไรเงี้ยทอง bitcoin มีแนวโน้มจะเป็นขาขึ้นหรือกลับตัว มันขึ้นอยู่กับพวกนโยบายหลักใหญ่ ๆ อย่างนี้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เวลาวันสองวันนะครับ อืมมันจะใช้เวลาคือเรามองห้าปีสิบปีไปเลยอ่ะเราจะเห็นเทรนด์ภาพใหญ่แค่นั้นเองนะครับนั้นภาพทุกวันนี้ตอนนี้นะณปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็จะค่อนข้าง ค่อนข้างผันผวนนะครับ โดยที่เออไม่ต้องไปสนใจข่าวมากนะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็จะมีข่าวของมันอย่างวันนี้จริงๆไม่มีข่าว ยู เอส เลย เห็นไหมมีแค่ข่าว แคปธรรมดาพรุ่งนี้จริงๆก็ไม่มีข่าว ยู เอส นะมีมีแค่ข่าวเยนตอนบ่ายแค่นั้นเอง ซึ่งนะครับก็ช่วงนี้เน้นเน้นระวังหน่อยนะครับ เน้นเทรดอย่างระวังหน่อย คู่แรกเลยกันทองเห็นไหมทองเมื่อวานที่เราคุยกันมันมีมีโอกาสนะที่เขาจะขึ้นมานะครับ retest ใช่ไหมหรือว่า retest โซนนี้ได้เลยถูกปะ นะครับเนี่ยขึ้นมาโซนนี้หรือว่าเนี่ย ขึ้นมาโซนนี้ได้เลยนะถึงถึงโซนแถวๆเนี่ยสามพันหนึ่งเมื่อวานแต่แต่มันต้อง break high นี้ก่อนถูกปะถ้ามันไม่ break high นี้แสดงว่าอะไรแสดงว่ามันก็มันก็เป็นขาลงปกติเห็นไหม เพราะนั้นเนี่ยเมื่อวานนะครับเมื่อวานคือมันภาพมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เราเน้น sell กันอย่างเดียวอยู่แล้วถูกปะเราเราเน้นเน้น sell กันอย่างเดียวถูกปะ เนี่ยนะถ้า swing high ขึ้นมาแล้วไม่ผ่านเราก็แค่ดัก sell แค่นั้นเองนะครับ นี่คือนี่คือภาพนะครับ ส่วน stop loss อยู่ตรงไหน stop loss ก็อยู่เหนือ high แค่นี้เองเห็นไหมครับ เวลาเทรดเทรดอย่างนี้เทรดง่ายๆทำโดน stop loss ขึ้นไปเราทำอะไรเราไม่ทำอะไรเรามารอดัก sell แถวนี้ถูกปะเพราะภาพใหญ่เป็นขาลง ถูกไหมภาพใหญ่เป็นขาลงนะครับถึงไหม ทีนี้ตอนนี้เมื่อวานนะครับเขาลงมานะครับ เหมือนจะ push new low แต่ push ไม่ได้นะกลับเข้ามา ให้เราสลับดูภาพใหญ่นิดนึงแสดงว่าอะไรอ๋อแสดงว่า อ่า อาจจะเป็น sideway down นะนะครับ แล้วก็ low low มันเหลื่อมกันนิดหน่อยนะลื่นนิดหน่อยแต่ไม่ใช่pattern กลับตัวนะยังนะครับ เพราะฉะนั้นภาพตอนนี้อาจจะมีการ push high ขึ้นมา นั้นรอดูนะ รอดูนะครับ อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นมานะครับ ก็ อาจจะติดแถวนี้ได้ไหมเหรอ ติดแถวนี้ก็พอได้นะ พอได้แต่มันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ผมว่าให้รอรอดูเขา swing high รอดูเขาย่อแล้ว swing high อีกทีนะนะครับ ถ้าไม่ผ่านเอออาจจะติดแถวนี้นะครับ แต่ถ้าผ่านก็น่าจะขึ้นมาโซนแถวนี้ละกรอบด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เขาลงมาตรงนี้เขาเรียกว่า proxy gap นะเป็น proxy gap ซึ่งหลุดลงมาแต่ว่าทำ new low ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องมีการ rebound กลับขึ้นมาหาแรงนะครับนั้นภาพใหญ่ก็ยังเน้น sell อยู่นะครับ ยังเน้น sell อยู่นะครับ ส่วนใครจะดัก buy ก็รอย่อ buy ถามว่าพอได้ไหมมันก็พอได้แต่มันสวนเทรนนะ เน้นเก็บสั้นนะครับสำคัญคือ ต้องคุ้มเสี่ยงนะ อาร์ ถ้า อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งก็เทรดสวนเทรนนะไม่ไม่แนะนำนะครับ มันไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงนะครับ พูดต่อไปปอนด์เยนปอนด์เยนเมื่อวานคือเราคุยกันว่านะครับ ราคาเขาน่าจะลงมาใช่ไหมแล้วเขาเขาสามารถ push ได้ถึง high นี้ที่เราตีไว้เห็นไหมเขาสามารถพักตัวได้ถึง high นี้ที่เราตีไว้ ถ้าเขาทำ new high เอ้ยทำ new low ไม่ได้เห็นไหมสุดท้ายถึงไหมถึงเป๊ะเลยเนาะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป๊ะเลยนะครับ มันมีความสัมพันธ์ของมันนะครับ เมื่อวานจริงๆอ่ะสัญญาณเทรดก็คือจะมีสัญญาณนี้ใช่ไหมตั้งแต่เช้าแล้วครับ แล้วก็ sell ได้นะครับ sell ได้ sell ได้เรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยมัน sell ได้หมดนะครับ มันคือสัญญาณ sell นะครับ สัญญาณ sell แต่ถามว่า stop loss อยู่ไหน บางคนบอกว่า ฉันวาง stop loss สั้นๆ ฉันโดน ระบบไม่แม่นเลย บ้า stop loss ต้องอยู่เหนือ high นู้น high ก่อนหน้าเห็นไหมแล้วมันจะโดนไหมมันไม่โดน แต่มันไม่คุ้มเสี่ยงแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราจะเสี่ยงมันอาจจะต้องลักไก่ แต่มันก็โดน stop loss ไงเข้าใจปะมันก็จะต้องซื้อความเสี่ยงเอา สุดท้ายเห็นไหมกวาดนะกวาดลงมาก็ไม่มีอะไรนะครับ ภาพตอนนี้ยังเป็นการพักตัวอยู่นะครับ เป็นการพักตัวอยู่นะครับ ภาพน่าจะพักตัวก็อ่าภาพใหญ่เหรอภาพใหญ่มันทำ new low ไม่ได้แล้วนะทำ new low ไม่ได้เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการพักตัวของภาพใหญ่นะเป็นไปได้นะครับ แรงเหมือนจะหมดนะ เพราะฉะนั้นภาพตอนนี้คือเขาพักตัวนะครับ ก็ไม่มีแรงเลยไม่มีแรงผมรอนะ ถ้าผมจะ buy ผมจะรอเขา push low ก่อนนะครับ push low ลงมานะครับไม่ผ่านลอง buy ดูนะครับ แต่ส่วนขา sell อ่ะสุดท้าย stop loss มันต้องเหนือ high นี้จริงๆนะนะครับ sell ตรงไหนก็ตามนะครับแม่ก็ต้องลักไก่เอาเพราะฉะนั้นคู่นี้ถ้าจะเทรดอาจจะต้องลักไก่เอาครับตอนนี้ไม่มีไม่มีแรงเลยนะครับไม่มีแรงนะครับ โอเค อีกคู่หนึ่งเป็นปอนด์ปอนด์ Australian นะครับ ปอนด์ออสก็เมื่อวานที่เราคุยกันคือเขาทำ new low ใช่ไหมทำ new low แล้วก็รอเขา rebound ถูกปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อวานคือเหมือนเขาจะหลุดโซนนี้ลงมาถูกปะหลุดโซนนี้ลงมาถูกไหมแล้วเราก็รอครับรอ retest แค่นั้นเองนะครับรอ retest แค่นั้นเองเห็นไหมสัญญาณ retest ก็คือเนี่ยเมื่อวานก็คือรอรอดูนะครับ หัวต่ำถูกไหมเรารอดูว่า low นี้รับอยู่ไหมนะครับ ถ้ารับอยู่เราก็เราก็แค่รอให้เขารอเราอาจจะดัก buy แถวนี้ถ้ารับอยู่ถ้ารับไม่อยู่คือเขาหลุดลงมาอย่างเงี้ยรอ retest แล้ว sell ถูกปะแค่นั้นเองนะครับ แผนคือแผนอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับ ภาพมันเหมือนจะเป็น head and shoulder ใช่ไหมแล้วหลุดลงมานะใช่ไหมหลุดลงมาแล้วถึงเป้าแล้วนะครับ แล้ว push เลย push เด้งขึ้นแต่เด้งขึ้นไม่ได้หมายความว่ากลับตัวนะเห็นไหมหัวมันต่ำลงมาตลอดนะครับ หัวมันต่ำลงมาตลอดเห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นภาพตอนนี้ผมมองว่าเขาติดภาพใหญ่เขาพักเขาเขา reject แนวต้านนะภาพใหญ่ reject แนวต้านน่าจะลงมาที่แนวรับถูกปะที่เราคุยกันถูกไหมเพราะฉะนั้นภาพก็คือตอนนี้เป็นแค่การสวิงเห็นไหม swing high ขึ้นมาให้เรา sell แค่นั้นเองเราก็ดัก sell กันลงมาแค่นั้นเองแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพตอนนี้ก็ผมมองเป้าไกลเลยนะรอดู low นี้นะครับ ผ่านไม่ผ่านแต่ผมว่าผ่านนะ ผมว่ามันไม่ได้แข็งอะไรมันเป็นแค่การ swing แบบ swing swing แบบเออกรอบสวิงเฉยๆอะผมมองที่ low นี้เลยนะครับลุ้นให้เขาลงมา low นี้เพราะ low นี้มันเป็นโซนที่เขาเคยเบรกขึ้นมานะครับลุ้นว่าถึงหรือเปล่า ไม่ถึงก็ออกก่อนนะครับ เพราะนั้นภาพตอนนี้รอดู low นี้ก่อนนะครับ ระหว่างทางดัก sell เอานะครับ ดัก sell เอานะครับ แล้วก็รอดู low ถัดไปแค่นั้นเองนะครับ งั้นภาพตอนนี้เริ่มชัดขึ้นนะครับ เริ่มเทรดได้นะ เริ่มเทรดได้นะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ